เอานิ้วลงฉบับคนหัวร้อน วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนหัวร้อนหรือเปล่า
อย่างแรกเนี่ยให้ทุกคนแบมือขึ้นมา 5 นิ้วก่อนนะคะ ถ้าเอานิ้วลงครบทั้ง 5 นิ้วเนี่ย แสดงว่าคุณเป็นคนที่หัวร้อนมาก 1. เอานิ้วลงถ้าเคยหัวร้อนเพราะเกม
โอ้ยอันนี้ฉันไม่เคยเป็นหรอก ฉันเล่นเกมด้วยความใจเย็นมาโดยตลอด
อ๋อจ้า
2. เอานิ้วลงถ้าคุณเคยหัวร้อนเพราะหิว
อันนี้ฉันเป็นบ่อยมาก หิวทีไรชอบหัวร้อนทุกทีเลยอ่ะ 3. เอานิ้วลงถ้าเคยด่าสภาพอากาศ
ฮะ คนบ้าอะไรด่าอากาศ โอ๊ยแล้วลมพัดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญพัดอยู่นั่นแหละควาย 4. เอานิ้วลงถ้าคุณเคยหงุดหงิดตัวเอง
อันนี้ basic มาก เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเป็นนะคะ 5. เอานิ้วลงถ้าคุณรำคาญเสียงดัง
เออ มึงอันเนี้ยน่ารำคาญจริง แบบว่ายังไงอะเสียงนกว่ายน้ำบ้างแหละ เสียงปลาบินบ้างแหละ อะไรอย่างเงี้ย โคตรน่ารำคาญเลย แล้วทุกคนล่ะ เอานิ้วลงกี่นิ้วกันบ้าง กดติดตามกดใจให้ด้วย บ๊ายบาย